สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษครั้งที่ 195 นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0969026829 นะครับ บูชาองค์ละ 500 บาทส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ วันนี้ รายการแรกนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ องค์นี้ครับ หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆรักเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับรักเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับ ผม องค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบ นี่ครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับองค์นี้ครับ500 บาทนะครับ ถัดมารายการที่2นะครับ เป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับ ปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับ ผงยาจินดามณีนะครับ ครับมีรอยจานนะครับ ครับ500 บาทครับ รายการที่2รายการที่3ครับ เป็นหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ รายการที่3นะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ พระเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับ พร้อมอักลเขาเรียกว่าพร้อมรอยจานนะครับ ด้านหลัง นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ของ เดิมๆเลยนะครับ ของเดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เก่าถึงยุคนะครับ เบอร์3นะครับ องค์นี้เบอร์4นะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ยืนนะครับ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับ นี่ครับเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ ถัดมาเบอร์5นะครับ เบอร์5เป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะครับ นี่ครับ ปี2494นะครับ ห่วงเชื่อมนะครับเดิมๆเลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับเก่าถึงยุคนะครับ ถัดมาเบอร์6นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับ ปี43นะครับ นี่ครับ ถัดมาเบอร์ที่7นะครับ เป็นสมเด็จหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเถาวัลย์เลื้อยนะครับ พิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับเบอร์7นะครับ500 บาททุกรายการนะครับ องค์นี้เบอร์9นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เด็จพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้วัดระฆังนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ เนื้อหามวลสารเก่ามากเลยครับ นี่องค์ที่8นะครับ รายการที่9เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ถัดมาเบอร์10นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อสำริด เป็นพิมพ์ห้วยเขนนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ นี่ครับ เนื้อสำริดวัดห้วยเขนนะครับ เก่ามากเลยนะครับ นี่ครับเก่ามากเลยนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับพิมพ์นิยม A นะครับพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ เนื้อสำริดนะครับ เบอร์10นะครับ500นะครับ ถัดมาเบอร์11นะครับเป็นปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อผงใบลานนะครับ สภาพ ใช้นะครับสภาพใช้ แต่ยังคมยังลึกยังเห็นมวลสารอยู่นะครับ ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะตะกรุด2ดอกนะครับตะกรุดคู่เลยนะ สวยมากครับเดิมๆเลยนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ครับเบอร์11นะครับ ถัดมาเบอร์12ครับ เป็นสำริดเงินหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ปั้นนะครับหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสำริดเงินนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์สำริดนะครับ พิมพ์คล้ายๆพิมพ์สังกัจจายนะครับ ยันใหญ่นะครับ เส้นยันใหญ่อ้วนอ้วนนะครับนะเส้นยันใหญ่อ้วนนูน มีมิตินะครับ พิมพ์ปั้นนะครับ ครับรอยช่อครับ ดูง่ายมาก ถัดมาเบอร์13นะครับ เป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองรุ่นแรกนะครับ เขาเรียกกะลาตาเดียวนะครับหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ ด้านหลังเป็นอักขระรอยจานทั้งองค์เลยนะครับ ถัดมารายการที่14นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับ เนื้อผงคุกรักนะครับ ถัดมาเบอร์15นะครับ เป็นพระปิดตา ท้ายย่านนะครับ เนื้อแร่พวงหรือเนื้อเงินพวงนะครับ นี่ครับบางคนเรียกเนื้อเงินพวง บางคนเรียกเนื้อแร่พวงนะครับ เก่ามากๆเลยนะครับองค์นี้โอ้โหเนื้อหาเข้าใจง่ายครับแบบนี้ ถัดมาเบอร์ที่16นะครับ นี่ครับ เป็นวัดพับพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดพับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ ถัดมาเบอร์17นะครับเป็นปิดตาแจกแม่ครัวนะครับ หรือบางคนเรียกปิดตาพุงป่องนะครับ ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ สวยๆเก่าๆเลยครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ ด้านหลังฝั่งตะกรุดนะครับพร้อมจานนะครับ เป็นรอยยันจานนะครับเห็นไหม ผิวหิ่งๆบ้านๆเลยนะครับ ผิวหิ่งๆบ้านๆนะครับ ถัดมาเบอร์18นะครับเป็นรูปหล่อ ลงรักนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองลงรักนะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ ครับลงรักปิดทองมาเลยนะครับ ถัดมาเบอร์ที่19นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองนะครับวัดเขากบนะครับ นี่เป็นพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เมืองปากน้ำโพนะครับ หลวงพ่อทอง วัดเขากบนะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ อุดผงมวลสารนะครับ ใต้ฐานนะครับ นี่ครับรอยช่อครับ ถัดมารายการที่ 20 นะครับ ผมให้ 3 อันเลย อันแรกเป็นลูกอม หลวง ปู่ทิมนะครับนะลูกอมปู่ทิมนะครับ นี่ครับลูกอมปู่ทิมนะครับ อีก2องค์นะครับ เป็นลูกอมหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกนะครับ นี่ครับ เป็นลูกอมหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกแล้วก็หลวงปู่ทิมนะครับ3องค์นี้นะครับ ผมให้500 บาท อยู่ในรายการที่20นะครับ ถัดมารายการที่21ครับ นี่เป็นปิดตาหัวจรวดหลวงพ่อทับนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะพี่เนื้อเงินนะ นี่ครับ หลวงพ่อทับวัดอนงเนื้อเงินนะครับ รายการที่22เป็น ปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ คนพื้นที่เขาเรียกปิดตาพิมพ์ตภาพนะครับ ปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ของดีจังหวัดนนทบุรีนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ถัดมารายการที่23นะครับ นี้น่าเป็นเนื้อเงินนะครับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับ เนื้อเงินนะครับดูแล้วเป็นเงินนะมีรอยจานทั้งองค์นะครับ นี่ครับเบี้ยแก้ปู่บุญนะครับ ข้างในเหมือนมีน้ำนะ เหมือนเขาเรียกเป็นประหลอดด้านในเนี่ยเป็นน้ำประหลอดนะครับ เขย่ามีน้ำด้านในนะครับ เนื้อเงินนะครับ รายการที่24นะครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับ นี่ครับรูปหล่อพ่อเงินนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ ถัดมาเบอร์25นะครับ เป็น เหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เก่ามากเลยครับ ถัดมารายการที่26นะครับ เป็นกิ่งเฉลิมพลเนื้อนวะนะครับ นี่ครับ กิ่งเฉลิมพลเนื้อนวะนะครับ ถัดมารายการที่27นะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ บ้านๆเลยนะครับเก่าๆเลยครับ ถัดมารายการที่28นะครับเป็นหลวงปู่บุญนะครับ เนื้อผงยาจินดามณีนะครับ มีเส้นเกศา1เส้นนะครับ นี่ครับ มีรอยจานและมีเส้นเกศานะครับเนี่ย บุญนะครับ รายการที่29นะครับ เป็นสมเด็จนะครับองค์นี้เก่ามากเลยครับ นี่นะครับผมดูเป็นของวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับ วัดระฆังพิมพ์ชาวบ้านนะครับ ด้านหลังเป็นลักนะครับ เขาเรียกลักน้ำเกี้ยงนะครับ เก่ามากนะครับองค์นี้ รายการถัดมานะครับ รายการที่ 30 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดอาปาเช่นะครับ ปี 05 นะครับ รายการที่ 31 นะครับ เป็นนางกักนางกวักขาขายนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ นางกวักพ่อกวยครับ มีรอยจานนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ สร้างก่อนปี 2500 นะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ ถัดมารายการนี้ครับ 32 ครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ เก่ามากเลยนะครับ ถัดมารายการที่ 33 นะครับ เป็นพระเปิมลำพูนนะครับ เนื้อผงก้านมะลินะครับ นะครับ สวยมากครับ นี่เส้นพระอาทิตย์คมมากเลยครับ นะครับ มี 7 เส้นนะครับนะต้องมี 7 เส้นนะ เส้นพระอาทิตย์นะครับ โอ้โห นิ้วมือชัดมากครับ นี่ครับ เส้นกิ่งเส้นก้านโพนะครับ มีมิติมีสันคมนะครับ นี่ครับ ถัดมารายการที่ 34 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทาบวัดตะบกขึ้นพึ่งนะครับ เนื้อผงว่านนะครับ หลวงพ่อทาบวัดตะบกขึ้นพึ่งนะครับ ถัดมารายการที่35ครับ นี่ครับ รายการที่35นะครับองค์นี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เล็บมือเข่าตุ่มนะครับนะ พิมพ์เล็บมือเข่าตุ่มนะครับ เก่ามากนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ พิมพ์เล็บมือเข่าตุ่มหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ โหเข้มขลังมากเลยนะครับ นี่ครับ ถัดมารายการที่36นะครับเป็นปิดตา หลวงพ่อแก้วนะครับ บ้านๆนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ ถัดมารายการที่37นะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทาบวัดตะบกขึ้นพึ่งนะครับด้านหลังเป็นสีพึ่งนะครับ นี่ครับรูปถ่ายหลวงพ่อทาบนะครับ เป็นรูปหนังไก่นะครับ ถัดมารายการที่38นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ สวยมากเลยนะครับตรงนี้ครับ พิมพ์นิยมนะครับตรงนี้นะครับ สวยมากนะครับ รายการที่39นะครับเป็นปู่ทวดนวะนะครับ นี่ครับปู่ทวดปี05เนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ ถัดมารายการที่40นะครับนี่มี2องค์นะครับเนื้อนวะนะครับ นี่ครับ รายการละ 500 บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ หรือจะติดต่อผ่านช่องทางไลน์ สแกน QR Code ผ่านช่องทางไลน์ได้เลยนะครับพี่ๆ ครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ